อรุณสวัสดิ์วันอาทิตย์นะคะ มาดูอิริยาบถของแต่ละคนแต่ละคน อืมมองดีๆ แอบอยู่ในซอกมืดๆ อืม หนวกหูหน่อยนะคะ พอดีข้างบ้านเขาทุบทิ้งสร้างใหม่ อ่าเพลินเพลิน อืม ยังค่ะ ยังไม่หมดนะ อืม เอ๊ะ นี่คือวีออส อืม ลูกของคุกกี้ที่เสียไปนะคะ เมื่อเช้าอากาศเหมือนว่าจะดีเนาะ มีลมเย็นเย็น แต่ตอนเนี้ยไม่ละ เริ่มร้อน แต่ทุกคนก็เหมือนจะพักผ่อนนะคะ ดูสิ ดูสิ สบายใจจุงเบยกันทั้งนั้นเลย มีความสุขกันวันอาทิตย์ทุกคนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย